สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับ เช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผมนะวันนี้ช่วงสายๆสิพาไปอัปเดตหน้างานการก่อสร้างห้องตัดชุดห้องเก็บชุดครับกับห้องน้ำด้านหลังครับ ไปกันเลย กำลังกินข้าวอยู่ สิลอยไปค่อยๆลอยไปค่อยๆไว้เพื่อได้ยิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้หยังกินน้อ
ไก่ต้มไก่
ว่าสิหาหม่องเข้าอยู่โอ้ยเต็มแล้ว
มาเนี่ยมองเขามา
<laughs> เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาก็เลยว่า
เชิญแซ่บเชิญแซ่บ
เอาบางแผ่นเอาเลยคนบางแผ่นเอาใช่เหล็กนี่เอาเลยว่า
เป็นแต่แซ่บกินข้าว
เอามากินกันหรือเพียง มากินข้าวนำกัน
ครับครับเชิญแซ่บป่ะ
พอแล้วบริวารเองนะ
เบิ่งหน้างาน เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดโอวันเฮ็ดได้ส่ำใดอัปเดตได้ส่ำใดไปเบิ่ง ช่วงเช้าอัปเดต ก่อนเริ่มงานครับผม โอ้ โอ้ทางนี้เห็นพรมน้ำไว้แล้วเพิ่นก็สิฉาบตัวนี้ น่าสิฉาบช่วงเช้า ช่วงสายๆนี่ฉาบหน้านี่คิดว่านะเห็นพรมน้ำไว้ ครับ ด้านในฉาบเสร็จหรือยังเข้าไปดูกันครับ ยังเลยอ๋อผมพรมน้ำด้านในไว้มันซึมออกข้างนอก อ๋อเพิ่นสิฉาบดันนี่ เตรียมดินเตรียมทรายมาไว้แล้วเพิ่นสิฉาบจากหน้านี้ ครับ ไปเบิ่ง โอ้ยมาสิ ย่างไปเบิ่งทางหนัง <laughs> ห้องน้ำปุ๊บ เพิ่นเปิดเพลง <laughs> มันจะพัฒนาการย่างไป บอกเพิ่นปิดให้กัน กำลังก่ออยู่ พี่ พี่ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวแล้วบ่ครับ
ยังบ่กินครับ
เห็นเพิ่นกินจ้างผลคือบ่ได้กินนำเพิ่นติ เพิ่นบอกว่า
ยังบ่อยาก
โอ้ ยังบ่หิว นี่พี่น้อง
ของบ่ให้กินหรอก
ครับ ของแท้พี่น้อง เฮ็ดงานก่อน เรื่องกินไว้ทีหลังเนาะ งานมันยังเดิน หลังคาก็มุงเรียบร้อยแล้ว เก็บขอบเก็บหยังเรียบร้อยแล้วครับ งานก่อ คาดว่ามื้อนี้แล้วบ่ครับในงานก่อนี่
เดี๋ยวแล้วครับ
ฟันธงเนาะ
ครับ ว่านก็ได้หลังคาแล้วเมื่อวาน
อ๋อ งานได้หลังคาเนาะ มื้อนี้สิก่อให้แล้วนะ แบ่งกันแม่นบ่ ผู้หนึ่งก็ไป ชุดหนึ่งก็ไปฉาบทางพุ้นแม่นบ่ พ่อแดงไปฉาบทางพุ้นเนาะ ก่อก็ก่อทางพี้ ประมาณนี้ครับ อันก็เดี๋ยวจั่งใดก็ช่วงแลงๆ สิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งความคืบหน้าครับของแต่ละมื้อ อันนี้ก็สิว่าสิเทมื้ออื่นครับ อันนี้เพิ่นก็สิเข้าแบบไว้ เข้าแบบไว้แล้วก็เทมื้ออื่น เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาลุ้นกัน เพราะว่าระยะทางการเทไกลมากเลย พู้นอยู่ทางหน้า เพิ่นสิต่อรางมา มาเททางหลัง คันสิเอาคนเท พี่เล็กเพิ่นอธิบายไว้ว่าคันสิเอาคนเทก็ย้านความแข็ง คุณภาพปูนบ่ได้ครับ ก็เลยเฮาต้องสั่งซีแพ็คมาเท มันจั่งสิได้ความแข็งแรงครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเทของเพิ่นมื้ออื่นครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับอันด้านหลังนี่เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ก่อสร้างห้องครัว โอ้ ลมเย็นดีแต่ว่าด้านหลังเลยไหม ร่วงดีเลย ลมวอยๆ พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่น้อ เพราะว่าเป็นตาอยู่เด้ ยามมื้อเช้ามาพักผ่อนหย่อนกายทางพี้ ถ้ามันก่อสร้างเสร็จแล้วนะ โอ้ เพิ่นหาเปลหาหยังมาแขวนเล่นนอนเล่นทางพี้ มันว่าเย็นดีเด้ ด้านหลังมันลมดีไหม วันนี้งานฉาบนี่เนาะ
ครับ งานฉาบนี่ครับ
หลังจากตะพอโดดงานเมื่อวาน แม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวเอาให้แล้วเนาะ
ครับ มื้อนี้เอามันแล้วว่าจะได้เอาฝ้ามายิงครับ
อ๋อ ทางในแม่นบ่
ครับ
ด้านนอกนำบ่
ข้างนอก ข้างนอกน่าสิบ่ครับ มี ยิงทางในครับ
บ่ หมายถึงว่าไอ้ฉาบไหม
ฉาบ ก็คือว่าเอาตัวนี้แล้วก่อน
อ๋อ เอาตัวนี้ให้มันแล้วก่อน
ภายนอกเพิ่น
งานฝ้าสิเข้ามื้อใด คาดว่า
น่าจะเป็นมื้ออื่นครับ
มื้ออื่น ครับ ความคืบหน้า มีความคืบหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมื้อครับพี่น้อง ทีมผู้รับเหมาชุดนี้ เกื้อกูล 1997 นำทีมโดยเจ๊เล็ก แล้วก็ช่างแดงหัวหน้าช่างครับ ยอดมาตรฐาน ถือว่าแจ๋วพอสมควรชุดนี้ ย้านแต่งานบ่แล้ว <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด หน้างานทุกจุดเพิ่นสิแบ่งหน้าที่กัน บ่ให้ว่างเลย แต่ละมื้อคือหม่องนี้เฮ็ดบ่ได้ก็ไปเฮ็ดหม่องนี้ หม่องนี้เฮ็ดบ่ได้ก็มาเฮ็ดหม่องนี้ คืองานเดินไปเรื่อยๆ ถือว่าแจ๋ว สุดยอดครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดเป็นกำลังใจ กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ